ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆ คุณยายมีของสวยงามมาฝากพี่น้องค่ะ ไอ้วันนี้ เป็นผ้าไหมมือสองนะคะ วันนี้ขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณยายหยิบยกให้เลยนะคะ ค่ะ ผ้าไหมมือสองค่ะ นิ่มทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะวันนี้ขึ้นที่แปดร้อยบาทก่อนนะคะ หมายเลขสิบค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ผ้าไหมมือสองนิ่มทุกผืนสวยทุกผืนนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ นิ่มทุกผืนสวยทุกผืนนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะ วันนี้ขึ้นที่ผ้าไหมมือสองค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนี่จะไม่มีตำหนินะคะ พวกราคาแปดร้อยบาทเป็นรองคัดเกรดนะคะ หมายเลขสิบค่ะแปดร้อยบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ไม่เป็นรองไปต่อไม่ไปต่อมือมาจากไอ้พ่อค้าคนกลางนะคะ ไปเดินหาซื้อตามหมู่บ้านแล้วก็มาผ่านการซักรีดแล้วก็ทำความสะอาด ให้ดีนะคะ แล้วก็เอามาลงที่ YouTube ของคุณยายนะคะ ค่ะ หมายเลขสิบนะคะ แปดร้อยบาทค่ะ ผ้าพวกนี้ไม่มีตำหนินะคะ ถ้าพวกคัดเกรดแปดร้อยเก้าร้อยจะไม่มีตำหนินะคะ ถ้าตัวไหนมีตำหนิคุณยายก็จะบอกว่ามีตำหนินะคะ หมายเลขค่ะ หมายเลขสามนะคะ ก็ราคาแปดร้อยบาทเหมือนกัน เจ้าของเขาไม่ค่อยอ้วนนะคะ ผืนนี้ค่ะ เม็ดแปดสิบค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ สีเปลือกมังคุดนะคะ ค่ะ เป็นสีเปลือกมังคุดค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ ไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่ะ หรือจะเอาไปตัดชุดยาวชุดแสกเหมือนคุณยายก็ได้นะคะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะ หมายเลขสามค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ สีเปลือกมังคุดนะคะ ผ้ามือสองนี่จะนิ่มนะคะ นิ่มพริ้วสวยค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ผ้าพวกนี้เป็นคนเก่าคนโบราณทำไว้ค่ะ กับลูกกับหลานนะคะ แล้วก็แบ่งลูกแบ่งหลานใช้นะคะ นี่ก็หมายเลขเก้าค่ะ ค่ะสีเขียวพี่ม้านะคะสวยนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนมีน้ำหนักนะคะ ค่ะเอาไปตัดชุดยาวเหมือนคุณยายก็ได้ไปตัดกระโปรงก็สวยนะคะตัดกระโปรงรูดค่ะหรือจะไปเป็นผ้านุ่งเลยก็โอเคสวยงามค่ะมันผ้านิ่มค่ะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้มตลับไหมมือสองนะคะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ตั้งกล้องไม่เที่ยง ค่ะเป็นลาย สกลนครเขาเรียกค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนมีน้ำหนักนะคะ ถ้าไหมบ้านพุ่งยืนนี้จะอยู่กับคนเฒ่าคนแก่โบราณแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนท่านท่านทำไหมนะคะ ท่านจะมัดหมี่เสร็จจากภาระการงานแล้วก็มัดหมี่ค่ะมัดหมี่มัดไหมแล้วก็ทอผ้าแล้วก็แบ่งลูกแบ่งหลานใช้งานนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะถึงจะเป็นผ้ามือสองก็สวยนะคะ มีน้ำหนักอยู่ค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ นี่ก็ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ มีน้ำหนักมากค่ะ ยกเกือบยกจนหนักมือค่ะเพราะมีน้ำหนักค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเป็นไหมเส้นใหญ่นะคะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะ ผ้ามือสองถึงจะเป็นผ้ามือสองก็สวยนะคะ สวยแบบผ้ามือสองค่ะเป็นเนื้อไหมนี่ก็จะสวยงามมากค่ะ ถ้าเป็นเนื้อไหมดูไม่จืดนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองที่คุณยายใส่วันนี้ก็เป็นผ้าไหมมือสองเดี๋ยวมีคลิปนะคะคลิปผ้าแบบนี้ค่ะ ค่ะเป็นผ้ามือสองเอามามันขาดหน่อยก็มาให้จ้างค่ะ จ้างคนในหมู่บ้านทำช่วยนะคะตัดต่อค่ะตัดต่อแล้วก็มา มาต่อค่ะต่อสามเหลี่ยม ราคาแปดร้อยบาทค่ะ น้ำหนักมากค่ะมีน้ำหนักมากค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะคุณยายแกตัวใหญ่ผ้าก็ผืนใหญ่นะคะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนะคะตัวนี้ก็ สภาพดีนะคะ เป็นลายโฮนนะคะโฮนไอลายโฮนค่ะ ลายโฮนนี่ลายประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะลายลายโฮนนี่ค่ะ เป็นลายประจำจังหวัดสุรินทร์สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะคลิปนี้ขึ้นแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นลายโฮนนะคะนี่ค่ะถ้าเป็นผ้าโฮนลักษณะแบบนี้เขาจะมีเขามีหน้านางค่ะมีเจียเขาเรียกว่าจัว ค่ะเจย เรียกได้หลายแบบค่ะหน้านางมี เขาเรียกว่าจัวเจย แล้วแต่จะเรียกค่ะเขมรเรียก ราคาแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นลายโฮนนะคะ ค่ะสภาพดีอยู่นะคะแปดร้อยบาทค่ะ เป็นลายโฮนนะคะผ้าไหมมือสองนี่เป็นผ้า เป็นผ้าเก่าก็สวยแบบไหมมือสองนะคะ ลายโฮนแปดร้อยบาทนะคะ หมายเลขห้าค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ ลายโฮนแปดร้อยบาทค่ะ ผืนนี้ใช้งานสองสามครั้ง แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ช่องทางน้ำไหลหมายเลขสิบแปดค่ะ แปดร้อยบาทค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ ดูตามภาพนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะวันนี้ค่ะขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ กากดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะไม่เป็นรองใครนะคะไม่ได้ไปต่อไปรองจากพ่อค้าคนกลางนะคะ ถึงได้ราคานี้ค่ะปกติถ้าไปต่อจากพ่อค้าคนกลางราคานี้จะไม่มีนะคะ ค่ะ เป็นลายค่ะเป็นลายช่องทางน้ำไหลนะคะแปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะของคุณยายก็ผ้าไหมมือสองนะคะช่างเขาตัดออกมาให้ค่ะ เป็นไหมมือสอง ค่ะราคาแปดร้อยบาทหมายเลขเก้านะคะ นิ่มทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเอาไปตัดโปกระโปรงแบบกระโปรงหัวรูดยิ่งสวยงามมากค่ะตัดกางเกงก็สวยนะคะผ้ามือสองนะคะเห็นเขาตัดกางเกงใส่ยิ่งสวยค่ะ ตัดกระโปรงแล้วแต่ท่านจะออกแบบนะคะตัดเสื้อตัดกระโปรงได้สวยงามมากทุกผืนนั่นแหละค่ะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะทอแบบโบราณอยู่นะคะ ค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนหมายเลขเก้าค่ะ บางทีหมายเลขซ้ำกันก็ไม่เป็นไรค่ะเราจะดูลายนะคะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ นี่ก็เป็นลายโฮนนะคะหมายเลขสิบสองค่ะเป็นลายโฮนนะคะ เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะผ้าลายโฮนตีนแดงนะคะราคาแปดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะอย่าเพิ่งเบื่อคุณยายอย่าเพิ่งหมุนคลื่นหนีจากคุณยายนะคะรักคุณยายนานๆนะคะเพราะว่าคุณยายมีของสวยงามมาฝากประจำค่ะ หมายเลขสิบสองนะคะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ แปดร้อยบาทค่ะคลิปนี้คลิปแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะแปดร้อยบาทค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากค่ะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เนื้อผ้านี่เกรดดีมากค่ะเกรดนิ่มค่ะ นี่ก็ลายโฮนนะคะหมายเลขยี่สิบเองนะคะอาจซ้ำกันหน่อยก็ขออภัยนะคะเพราะว่า คุณยายเขียนไว้หลายคอร์สค่ะเพราะว่า มันเลยซ้ำกันค่ะหมายเลขค่ะแต่มันแตกต่างกันคนละผืนนะคะ ค่ะเวลาถ้าคุณยายมาส่งภาพให้ดูด้วยนะคะ บางทีเบอร์โทรมันซ้ำไอ้เบอร์หมายเลขติดมันซ้ำกันค่ะตัวนี้ก็โฮนราคาแปดร้อยบาทนะคะความยาวสองเมตรมาตรฐานนะคะ คนจ่อยคนอ้วนคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะถ้าคุณยายบอกก็จะบอกไปเลยนะตัวผืนเล็กผืนใหญ่นะคะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นลายโฮนนะคะสวยงามมากค่ะไปตัด ตัดเสื้อยิ่งสวยนะคะเป็นเสื้อคลุมค่ะตัดเป็นเสื้อคลุม หรือตัดชุดยาวแบบคุณยายก็สวยนะคะคุณยายไปตัดชุดใส่ค่ะ ค่ะแปรรูปได้หลายอย่างนะผ้าไหมมือสองเนี่ยค่ะนิ่มสวยทุกผืนนะคะแปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะแปดร้อยบาทค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ แปดร้อยบาทค่ะ แปดร้อยบาทคลิปนี้คลิปแปดร้อยบาทนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะจะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ หมายเลขสามสิบค่ะ ค่ะนี่ก็โฮนนะคะโฮนประยุกต์นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะไหมไหมบ้านทางพุ่งทางยืนทอแบบโบราณนะคะทอมือค่ะงานทอมือกระทบกี่ทอมือนะคะ ค่ะโฮนประยุกต์นะคะแปดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ มีรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆคุณยายขออภัยนะคะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะขออภัยรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะนิดหน่อยขออภัยค่ะถ้าไม่มีเป็นบางผืนก็แล้วไปมันจะถ้าคุณยายยายดูไม่ทั่วถึงนะคะสายตาคุณยายก็ไม่ค่อยดีนะคะ ใส่แว่นประจำค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะ มันได้ผ้าโฮนมาหลายผืนเพราะว่าโซนสุรินทร์จะเป็นผ้าโฮนนะคะของเก่าของโบราณค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนหมายเลขสิบนะคะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรนะคะมาตรฐานนะคะ ค่ะคนจ่อยคนอ้วนคนผอมใส่ได้ค่ะ หมายเลขสิบนะคะเป็นโฮนค่ะผ้าโฮน เบาพลิ้วค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนน้ำหนักเบาพลิ้วนะคะ ผ้ามือสองมันจะพลิ้วค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ สวยแบบผ้าไหมมือสองนะคะถึงเป็นไหมมือสองก็สวยนะคะเพราะว่าเนื้องานของไหมนี่มันจะมีเงาค่ะ เงาไหมนี่ค่ะเวลาใส่ไปเดินไปมันจะสะท้อนนะคะเป็นเงา ค่ะ หมายเลขสิบนะคะผืนนี้หมายเลขสิบนะคะ ค่ะหมายเลขสิบค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้เขาบอกว่ามันเป็นสีธรรมชาตินะคะ คุณยาย นี่ก็เป็นโฮนนะคะ แปดร้อยบาทนะคะ ผืนใหญ่นะคะ เนื้องานสวยงามมากค่ะ เนื้องานเนื้อเนื้อมันจะแน่นแน่นแบบนิ่มๆนะคะ ผ้ามือสองนี่ค่ะ เนื้อหนาเนื้อแน่นค่ะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ เพราะว่าถามเขาบอกว่าสีอะไรคุณยายเป็นสีธรรมชาติค่ะ แปดหมายเลขแปดนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนเป็นลายโฮนนะคะ แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะคนจ่อยคนอ้วนคนผอมใส่ได้นะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะคนจ่อยคนอ้วนคนผอมใส่ได้นะคะ เป็นสีธรรมชาติหมายเลขแปดนะคะ ค่ะเป็นลายโฮนนะคะ โฮนแบบเก่าค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ค่ะของเป็นผ้ามือสองนะคะ สวยผ้ามือสองก็สวยนะคะ ค่ะเนื้องานสวยงามมากค่ะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ ลายเก่าลายโบราณนะคะ ส่วนมากจะเป็นลายเก่าลายโบราณค่ะ ถ้าคนไหนชอบสะสมของเก่าของโบราณอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะของเก่าของโบราณที่สวยงามมากค่ะ เนื้อผ้าเป็นไหมน้อยนิ่มมากค่ะ ค่ะหมายเลขสิบห้าค่ะ ค่ะลายเก่าลายโบราณอยู่นะคะหนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะ คุณยายพูดผิดขออภัยนะคะ แปดร้อยบาทนะคะ คนจ่อยคนอ้วนคนผอมใส่ได้ผ้าตัวใหญ่นะคะ ความยาวสองเมตรไอ สามตะกอนะคะ ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ เอาไปตัดชุดแสกเหมือนคุณยายก็โอเคนะคะ ตัดชุดแสกก็ได้นะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะแปดร้อยบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อคุณยายอย่าเพิ่งหมุนขึ้นหนีจากคุณยายนะคะ รักคุณยายนานๆค่ะ เพราะว่าคุณยายมีของสวยงามมาหมุนเวียนกันกับผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะลายโฮนนะคะเผื่อ เจอลายโฮนเยอะค่ะ เพราะว่าโซนสุรินทร์ส่วนมากจะเป็นของเก่าของโบราณจะเป็นลายโฮนนะคะ หมายเลขสามสิบสี่นะคะสามไอผ้าสามตะกอนะคะ เนื้องานนิ่มมากค่ะ เป็นลายโฮนนะคะ แปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ไปตัดกางเกงให้คนแก่ยิ่งสวยงามมากค่ะลายพวกนี้ ตัดเสื้อก็สวยตัดกางเกงก็สวยค่ะ เพราะว่าตัดเสื้อก็ได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะ ความยาวมาตรฐานสองเมตรนะคะ ความยาวค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ มีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะเดินมาเดินตามหาซื้อตามหมู่บ้านหายากมากค่ะ เพราะว่าผ้ามันหมดไปเรื่อยค่ะ นี่ก็ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะมีน้ำหนักงานเนื้องานดีมากค่ะมีน้ำหนักแปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนหมายเลขสามเก้านะคะ แปดร้อยบาทนี่คุ้มค่ามากค่ะผืนนี้ค่ะเนื้องานสวยงามมากค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะคุณยายคัดผ้าปิดแล้วเนี่ยมาลงที่แปดร้อยนี่ก็โอเคเลยค่ะสวยค่ะ หมายเลขสามเก้านะคะ ค่ะอาจจะคัดผิดคัดถูกก็ไม่เป็นไรค่ะได้ไปสวยก็ดีใจด้วยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะผืนใหญ่มากค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ ผืนใหญ่ผืนค่ะผืนใหญ่เพราะว่าตัวเจ้าของเขาตัวใหญ่นะคะ ผ้าผืนนี้เจ้าของตัวอ้วนค่ะตัวใหญ่ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เนื้องานสวยมากค่ะมีน้ำหนักค่ะผ้าไหมบ้านพุ่งยืนนี่มีน้ำหนักถึงจะเป็นผ้ามือสองก็มีน้ำหนักนะคะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะผืนนี้แปดร้อยบาทสวยงามมากค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะเบอร์สามสิบห้านะคะเป็นสีเขียวหัวเป็ดนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองวันนี้ได้ผ้าไหมมือสอง ค่ะลูกค้าที่รอคุณยายอยู่ก็คุณยายบอกว่าให้กดติดตามนะคะเวลาคุณยายถ่ายทำคลิปนะคะปล่อยคลิปไปนี้ ค่ะจะได้เห็นเร็วเห็นทันเพื่อนนะคะถ้าไม่กดติดตามจะไม่ค่อยทันเพื่อนนะส่วนมากโทรมามีแต่ผ้าหมดนะคะ ผ้ามือสองนี่จะเร็วนะคะเพราะว่ามีแต่ลูกค้าใจใจจดจ่อตั้งต่ออยู่นะคะ โทรมาถามทุกวันคุณยายไม่ได้ทำคลิปผ้ามือสองขอดูมือสอง ค่ะวันนี้ดูได้เลยค่ะคุณยายทำคลิปผ้ามือสองนะคะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะไหมบ้านพุ่งยืนทอแบบทอมือนะคะ แปดร้อยบาทค่ะเอาไปตัดเสื้อก็สวยตัดกางเกงก็สวยเป็นผ้านุ่งเลยก็งามนะคะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองใส่ออกบุญออกงานก็สวยนะคะ แปดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะผ้าคัดเกรดนะคะไม่มีตำหนินะคะผืนนี้ก็สวยงามมากค่ะ หมายเลขสิบหกนะคะแปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะอย่าเพิ่งเบื่อคุณยายนะคะกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยค่ะขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ให้กำลังใจคุณยายนะคะ ค่ะคุณยายก็อยู่ได้กับพี่น้องชาวไทยทุกท่านนี่แหละค่ะที่ดูคุณยายอยู่นะคะคนไทยใจดีช่วยคุณยายนะคะ ค่ะ คุณยายทำพอได้อยู่พอได้กินค่ะ หาผ้ามือสองค่ะคุณยายต้นทุนน้อยค่ะหาผ้ามือสองมาขาย ค่ะผ้ามือสองก็พอโอเคหน่อยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองลายนี้ลายดอกมะเขือสวยค่ะ หมายเลขสิบหกนะคะ ค่ะลายดอกมะเขือแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะไปตัดชุดก็สวยตัดเป็นกางเกงหรือตัดเป็นชุดยาวเหมือนคุณยายเคยตัดก็สวยนะคะเนื้องานดีมากค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะผ้าไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ แปดร้อยบาทมีแต่ผืนสวยๆค่ะเป็นลายโฮนนะคะลายโฮน ของเก่าของโบราณส่วนมากจะเป็นลายโฮนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะราคานี้ราคาพอหยิบพอจับนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เอาไปตัดเสื้อก็สวยนะคะตัดเสื้อทรง ค่ะเป็นเสื้อคลุมก็สวยนะคะหมายเลขสิบสองนะคะ ลายโฮนลายเก่านะคะของเก่าของโบราณนะคะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทเนื้องานสวยงามมากค่ะ ถึงจะเป็นผ้ามือสองก็นิ่มแบบผ้ามือสองสวยแบบผ้ามือสองนะคะ ที่คุณยายใส่นี่ก็เป็นผ้ามือสองนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีคลิปให้ดูนะคะผ้าต่อค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ นี่ก็ลายโฮนนะคะหมายเลขสิบสามนะคะสวยงามมากค่ะเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ของเราก็ไม่น่าเกลียดนะคะผ้ามือสองนี่ก็สวยนะคะอยู่ในสภาพสวยค่ะ ค่ะเดือนนี้เป็นเดือนให้ของขวัญกับญาติผู้ใหญ่ผ้ามือสองให้กับญาติผู้ใหญ่ก็ไม่น่าเกลียดนะคะเพราะว่ามันเป็นผ้าที่ยังใหม่สภาพดีค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะผ้าพวกนี้ใหม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะใส่ออกงานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ แปดร้อยบาทค่ะ เอาไปตัดเป็นชุดยาวก็สวยงามมากค่ะตัดกางเกงก็สวยกระโปรงรูดก็งามนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะมีรอยขวดขูดรอยเขียนนิดหน่อยคุณยายขออภัยนะคะเพราะว่าถ้ามองไม่เห็นถ้า ถ้าคุณยายมองเห็นก็ ก็ได้หลบออกนะคะได้เอาออกแต่ว่าถ้าดูแล้วคัดเกรดและผ้าพวกนี้ไม่มีตำหนินะคะ หมายเลขยี่สิบสองค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะผ้าไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะอย่าลืมกดติดตามให้คุณยายนะคะกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนแปดร้อยบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะหมายเลขยี่สิบสองสวยงามมากค่ะนิ่มค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะทอแบบโบราณนะคะคุณยายไปเห็นแล้วค่ะ พากันทอมือนะคะ ค่ะงานทอมืองานโบราณนะคะหนึ่งไอแปดร้อยบาทค่ะ งานเก่างานโบราณอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ นี่ค่ะลายเก่าเป็นลายเก่าลายโบราณแบบนี้ไปนุ่งยิ่งสวยงามมากค่ะ ค่ะนุ่งผ้าไหมนี่นิ่มนะคะนิ่มทำให้เย็นตัวเย็นด้วยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองสีเปลือกมังคุดนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ มันเป็นอะไรว่ามันเปียกโอ้ยังเปียกอยู่ หลานนำมารีดให้ค่ะเดี๋ยวจะพึ่งแดดอีก ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะหมายเลขสิบเอ็ดนะคะสีม่วงมังคุดไอ้ตัวนี้มองเห็นจุดๆนี้ค่ะมันเปียกเดี๋ยวคุณยายจะพึ่งแดดอีกค่ะ มันยัง เพราะว่ามันหน้าฝนค่ะ หน้าฝนตากตากผ้าไหม ฝนมันตกรินปล่อยๆเมื่อวานนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ ที่มองเห็นกลมๆนะคะไม่มีตำหนินะคะแต่ว่ามันเป็นผ้ายังชื้นอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปผึ่งแดดใหม่ค่ะ ค่ะอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ นี่ก็ไหมน้อยกำมือเดียวนะคะนิ่มสลวยสวยทุกผืนหมายเลขสิบนะคะแปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะผ้าชื้นอยู่ ค่ะเป็นสีแดงนะคะสวยค่ะเนื้อผ้างานสวยงามมากค่ะนิ่มมากค่ะ เนื้องานสวยเนื้อนิ่มนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ อยู่ที่ราคาแปดร้อยบาทค่ะที่มองเห็นเป็นจุดดำๆเงาๆอยู่นะเป็นผ้ายังชื้นอยู่นะคะ
เออก็ต้องสาดหลานกู
ค่ะเดี๋ยวคุณยายผึ่งแดดอีกค่ะ
อะไรมันนอนนี่
หลานยังไม่ได้กลับบ้านบอก ค่ะสีแดงสวยงามมากค่ะแปดร้อยบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะวันนี้ขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนหมายเลขยี่สิบนะคะว่าหมายเลขสิบค่ะ แปดร้อยบาทนะคะสีสดใสค่ะ เอาไปเป็นผ้านุ่งเลยก็สวยตัดกระโปรงก็สวยตัดกางเกงก็สวยนะคะตัดเสื้อก็โอเคนะคะแปดร้อยบาทค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ให้กำลังใจคุณยายนะคะ ค่ะสุขภาพแข็งแรงทุกท่านบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ